คลิปนี้เราจะมารีวิวมังงะชุดพิเศษของ NIKKE Goddess of Victory กันนะฮะ มาดูกันดีกว่าว่าเซตพิเศษอันนี้เนี่ยจะมีอะไรกันบ้าง
君に閉ざされて泣くだけの君じゃない熱い胸
สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนที่เข้ามาชมคลิปนี้กันด้วยนะครับ ไม่ว่าจะตั้งใจกดเข้ามาดูหรือว่าบังเอิญผ่านเข้ามานะครับ รีวิวไปเรื่อยคลิปนี้นะฮะเราจะมารีวิวหนังสือการ์ตูน NIKKE Goddess of Victory กันนะฮะ ก็จะเป็น เขาเรียกว่าเหมือนเป็นการ์ตูนเนื้อเรื่องเสริมนะฮะของเกมนี้นั่นเองนะฮะนี่หน้าปกก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะเล่มบางๆนะไม่ได้หนามากนะบางเฉียบเลยเห็นไหม ซึ่งเซตนี้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าเป็นเล่มธรรมดานะเขามีเซตพิเศษด้วยนะจะมีโปสการ์ดแล้วก็หมอนน้องโดโรด้วยนะฮะแกะดูกันเลยดีกว่าว่าจะเป็นยังไง แกะออกมาแล้วโปสการ์ดเรายังไม่ให้ดูวางไว้ก่อนนะฮะอ่ะมาดูกันที่ตัว หน้าปกกันก่อนนะหน้าปกนะฮะก็จะประกอบไปด้วยแก๊งสามช่าของเรานะฮะมีราพีนีออนแล้วก็แอนิสนั่นเองนะฮะชื่อหนังสืออยู่ตรงนี้นะก็เป็นชื่อเกมเลยนะฮะ เป็นชื่อเกมเลยนะนี่โครงเรื่องจากเกมนิเกะเนาะแล้วก็ลิขสิทธิ์ถูกต้องจากค่าย First Page Pro นะฮะเป็นเรทสิบห้าบวกนะฮะนี้เรทสูงกว่าเกมสินะเกมเนี่ยเรทสิบสองนะแต่ว่าหนังสือเนี่ยล่อไปเรทสิบห้าเลยนะฮะ อ่าตรงสันปกก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นชื่อแบบนี้เลยนะ Comic Anthology นะ อ่าด้านหลังก็ จะเป็นเอ่อเป็นไอ้นี่นะเป็นแบบว่า ชื่อของทีมงานเนาะภาพปกโดยใครการ์ตูนหน้าสีอะไรพวกนี้นะโดยใครโดยใครนะ ก็จะเป็นชื่อทีมงานของเขานั่นเองนะครับ อ่ะมาเปิดดูด้านในกันดีกว่านะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าด้านในมันเป็นยังไงนะเป็นการ์ตูนสั้นเป็นการ์ตูนแก๊กหรือว่าเป็นเนื้อเรื่องเสริมอะไรยังไงผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะอ่ะมาเปิดดูกันปึ๊บอืมเปิดมาที่น้องอลิสนะฮะ น่ารักนะปกน่าจะมีปกเดียวมั้ง อืมมีปกเดียวนะมีปกเดียวปกเดียวไม่ได้มีปกพิเศษพิเศษอะไรนะหน้าปกด้านในก็เป็นรูปเดียวกันเนาะอืม มาเปิดไปดูอีกหน้าหนึ่งปึ๊บ อ่าก็เหมือนจะเป็นมังงะเนาะเออเป็นเหมือนมังงะ นี่แก๊ง แก๊งตัวละครนะ น้องมิวน้องชูก้าเนาะบรองนัวนะ เป็นภาพสีด้วยสวยงามนะ อ่าอันนี้คือสารบัญเนาะ น่าจะเป็น เรียกว่าไงดีอะเป็นเหมือนการ์ตูนแก๊กการ์ตูนสั้นเสริมเนื้อเรื่องหรือเปล่าไม่แน่ใจว่ามันมีเนื้อเรื่องแบบว่าเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องในเกมไหมนะหรือแค่แบบว่า หรือแค่แบบไม่เกี่ยวอะไรกันเลยอันนี้ไม่แน่ใจนะอืม ไม่แน่ใจว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนี้มันอยู่ในไทม์ไลน์หลักในเกมด้วยหรือเปล่า ไม่รู้ว่าเขานับรวมกันไหมนะอันนี้ไม่แน่ใจใครมีข้อมูลก็บอกได้นะครับนะนี่ แก๊ง พิวกริมเนาะ คนวาดหลายคนหรือเปล่าแต่ทำไมรู้สึกว่า ลายเส้นของอันนี้กับอันนี้มันดูต่างกันเลย เหมือนจะแบบคนวาดหลายคนแล้วก็เอามารวมกันงี้ป่ะ ดู <laughs> ลายเส้นมันมีหลายหลายลายเส้นมากเลยอะดูดิเนี่ย เอออันนี้ก็เป็นการ์ตูนแก๊กนะการ์ตูนสี่ช่องนะเออ เป็นการ์ตูนสี่ช่องนะอืม เนี่ย เป็นการ์ตูนแก๊กสี่ช่องนะอ๋อมันก็จะแบบรวมๆกันเนาะมีการ์ตูนแก๊กนะการ์ตูนสี่ช่องแบบนี้นะแล้วก็การ์ตูนแบบว่าการ์ตูนแบบเป็นเนื้อเรื่องเหมือนเหมือนมังงะทั่วไปอีกประมาณสองสามตอนอะไรแบบเนี้ยนะเออนี่น้องใครวะเนี่ยพาเวตตี้เหรอ เอ๊ะใช่เหรอเอ้ยไม่ใช่ดิโกโก้เหรอ พาเวตตี้มันน่าจะบึ้มบ้ามกว่านี้นะ <laughs> เหมือนจะเป็นโกโก้หรือเปล่าน้องโกโก้หรือเปล่าอืมเหมือนจะเป็นน้องโกโก้นะ ที่แรกเห็นผมยาวๆนึกว่าพาเวตตี้ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่โกโก้นะ อ่าก็มีประมาณนี้นะสำหรับตัวมังงะนะก็เป็นเหมือนการรวบรวมนะการ์ตูนสั้นการ์ตูนแก๊กอะไรพวกนี้นะมาอยู่ในในเล่มนี้นั่นเองนะ อ่ะมาดูโปสการ์ดกันดีกว่านะโปสการ์ดก็ถ้าจำไม่ผิดจะมีสามใบนะฮะเปิดมาใบแรกที่น้องราพีนะนี่ก็เป็น cutscene นะฉาก cutscene ของตัวละครเลยนะแล้วก็จะมี อ่านีออนก็เป็น cutscene ของตัวละครเหมือนกันนะแล้วก็แอนิสนั่นเองนะฮะภาพ cutscene ของตัวละครในเกมเหมือนกันนะก็จะมีสามใบสามตัวละครเลยนะแก๊งสามช่าของเรานะ <laughs> ตามนี้เลยนะภาพก็สีสันคมชัดสวยงามดีนะฮะเป็นการ์ดแบบว่า เคลียร์ด้านปกติทั่วไปนะฮะไม่ได้เคลือบโฮโลแกรมอะไรใดๆนะครับ แล้วก็อีกอีกอันนึงที่อยู่ในเซตนี้นะก็คือ หมอนของเจ้าโดโรนั่นเองนะฮะโอ้โหเต็มจอเลยเป็นไงโดโรเต็มจอเลย อ่ะถอยออกมานิดนึงแล้วกัน <laughs> อ่ะนี่นะขนาดหมอนก็ประมาณนี้นะก็ไม่ได้ใหญ่มากนะเป็นหมอนเอาไว้แบบหนุนหัวเล่นๆนะแบบไม่ได้แบบใหญ่โตอะไรมากนะก็เนี่ยเทียบกับฝ่ามือเนี่ยเทียบกับฝ่ามือผมก็ประมาณนี้นะ อืมประมาณนี้อ่ะ ไม่ได้ใหญ่โตอะไรมาก ก็จะเป็นน้องโดโรนะฮะที่ได้ลวดลายสีสันมาจากน้องโดโรธีนั่นเองนะตอนแรกมันก็เป็นแค่มีในอินเทอร์เน็ตนะฮะแต่ไปไปมาๆดันไปซื้อลิขสิทธิ์เขาแล้วก็กลายเป็นเหมือนมาสคอตของเกมไปแล้วนะเจ้าน้องโดโรตัวนี้นะฮะ พลิกมาด้านหลังก็ไม่มีอะไรนะก็เป็นโลโก้นิเกะแบบนี้นะมีลายแค่ด้านเดียวเนาะนี่ ก็เป็นตัวละครมีมมีมดีนะสำหรับน้องโดโรตัวนี้นะฮะให้ดูใกล้ๆนะ นี่ หน้าตาสีสันก็เป็นประมาณนี้นะ ประมาณนี้เลย น่ารักน่ารักนะ น่ารักหน้ามีมดี โอเคก็มีประมาณนี้นะฮะใครที่สนใจเนี่ยก็สามารถหาซื้อได้นะฮะสำหรับตัวหนังสืออันนี้นะฮะเพราะว่า ตัวเซตพิเศษโปสการ์ดกับเจ้าหมอเนี่ยรู้สึกว่าเขาจะมีจำกัดเพียงสองร้อยเซตที่ขายในงานหนังสือเท่านั้นนะฮะน่าจะไม่มีวางขายแบบว่าทั่วไปแล้วนะแต่ว่าหนังสือตัวนี้น่าจะยังหาได้อยู่นะอืมน่าจะหาซื้อได้ปกตินะเพียงแต่ว่าจะไม่มีโปสการ์ดกับหมอนน้องโดโรให้นั่นเองนะซึ่งอย่างที่บอกไปนะแต่ในหนังสือเนี่ยมันก็จะมีเขาเรียกอะไรนะ มี เอ่อลายเส้นค่อนข้างหลากหลายนะก็น่าจะมีคนวาดค่อนข้างหลายคนนะเนี่ยมีภาพปกนะเนี่ย ภาพปกโดยคุณคุโรโตะยูตัวหน้าสีนะฮะปิโยปิโยมารุฮาโตะโดเคนะหน้าสีนะโดยโทซากิชินะส่วนตัวการ์ตูนนะ comic ก็มีห้าคนเลยนะฮะมาคิมาคิมาวารุริงโกะครับอาราเรยูคิซากิโนะรารุคังฮัตโตริมาซากินะบางชื่อก็จะเหมือนเป็นเหมือนนามปากกาเนาะเออเป็นเหมือนนามปากกานามแฝงอะไรพวกนี้นะอืม ก็มีประมาณนี้เออนะสำหรับตัวมังงะเนาะก็ไม่ได้มีอะไรมากเล่มบางๆเนาะไม่ได้แบบว่ามีเนื้อหาอะไรเยอะนะฮะก็จะเป็นเหมือนการเอา เขาเรียกว่าเอา การ์ตูนสั้นการ์ตูนแก๊กการ์ตูนสี่ช่องของหลายๆหลายๆตอนหลายๆคนมามัดรวมกันนะอันนี้จะเป็นเหมือน ข้อความจากนักเขียนหลายๆคนนะฮะที่ มีผลงานลงในเล่มนี้นั่นเองนะฮะ นี่อย่างคุณคุโรโตะยูนะขอแสดงความยินดีกับการวางจำหน่าย แอนโทโลจีนะก็คือหนังสือเล่มนี้นะฮะถ้าภาพหน้าปกสามารถสื่อถึงเสน่ห์ของพวกเธอได้ก็จะดีใจมากเลยอ๋อแปลว่าคนนี้คือคนวาดภาพหน้าปกสินะอืมสวยงามดีครับสวยงามดีนะโอเคก็สำหรับใครที่อยากได้นะก็ลอง หาซื้อได้นะฮะแต่ว่าเซตพิเศษน่าจะไม่มีแล้วนะฮะน่าจะมีแต่เล่มธรรมดาแล้วนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะฮะชอบไม่ชอบยังไงเนี่ยก็คอมเมนต์มาชมกันได้นะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ